หก ห้า สี่ โหเปิดมาเอาอีกแล้วนะ สามสองหนึ่ง
นึกว่า นึกว่าโอดิซี่
เฮีย
เอ้ยเอ็มมาเลยเหรอมาเลยเหรอเอ็มวี
จริงปะเนี่ยเปิดเพลงเลย
นี่ไง
โอ้โห โอ้โห เควินยังไงก็เควิน
โชว์กล้ามาเลย อ่า
เฮีย โอ้โห โอ้โห
โคตรเท่
โอ้
โอ้
โอ้ เฮียขนลุกเลย
เหี้ย
เฮีย เฮีย
ลุก
โอ้โห กูขนลุกไอ้เหี้ยโอ้โห ไอ้โอ้
เออ
โอ้
ใช่มองไงก็ใช่
ใช่
เฮ้ยทำไมมีนามาเงี้ย
เฮ้ย โอ้
TheHerta มีบทเหรอ่ะ
เฮีย โอ้โหเปิดมาก็แบบขนลุกไอ้สัส
เอาเลย
皆さんの世界に終焉の誓いがあるそう。
เอาเว้ยมัน
ไม่ขึ้นเลย
มันไม่ขึ้นมันยังไม่นี่มันยังไม่โหลด ผมขอดูขอดูอีกรอบนึงไอ้เหี้ย
โชว์กล้าม
โอ้โหโชว์ เควินมึงไม่เป็นขนาดนี้นะเน
ยังมีซับ
มีไม่ฟังที่ดีกันเลย
ยี่อะไรบาบาร่า
ไม่ไม่
แต่โคตรเท่อะ
ไม่
ฉากนี้โคตรขนลุกอะ
เออขนลุกมากแบบแปลว่าเนื้อเรื่องมันต้องแบบ นี่ไงนี่ไงเราได้พลังแน่เลยไอฉากเนี้ย เชื่อป่ะไอฉากเนี้ยเราได้พลังแน่เลย
ไอเนี่ยไอฉากเนี่ย
มันมันทรงเดียวกันเลยเห็นป่ะ โอ้ my
ลุกจริงนะเนี่ย
ว้าว
เนี่ย มันก็ใช่อะ
ขนลุกมากเลยอ่ะคือ
เนี่ยมีนามีอีกตัดเดี๋ยวมีนา
ใช่ แปลว่าต้อง มันไอ้นี่ไงมันไอ้นี่ไง คือมีนามความจำเสื่อมใช่ป่ะแล้วดาวเนี่ยมันเกี่ยวกับความทรงจำไง
ใช่ ความทรงจำอีกอันหนึ่งก็ไม่รู้อะไรเอ้ยสองอย่าง
คือ แล้วแล้วถ้าให้ผมแบบว่าเดาพล็อตนะเดานะตอนนี้นะมันเหมือนกับ ไอ้พวกเนี้ยคืออดีตไอ้ไอ้พวกวีรชนเนี่ยน่าจะเป็นอดีต
เหมือนอีอานะ
เหมือน น่าน่าเออน่าจะใช่แล้ว เพราะว่าผมสังเกตอะไรรู้ไหมเนี่ยเนี่ยไอ้ฉากเนี้ย มันมัน เอ็ม ซี ซ้อนทับกับเฮวิน
ใช่
เนี่ย เห็นปะ มันซ้อนทับกันแล้ว
ใช่ใช่
อันนี้ดาวพอดนะนี่ถูกไม่ถูกไม่รู้นะเดาไว้ก่อนแต่ไอฉากเนี้ยผมมั่นใจว่าน่าจะเป็นฉากที่เราได้พลัง
โคตรเท่อะ
เนี่ย เนี่ยฉากเนี้ย เนี่ยฉากเนี้ย นะ ไม่รู้ใช่ไหม
ไอ้นี่คุณไอ้นี่คุ้นมาก
อืมแต่แต่ผมคิดว่าฉากเนี้ยน่าจะเป็นฉากที่เราได้พลังหรือเปล่าเพราะว่า
อาจจะใช่เราไม่รู้
อืมน่าจะใช่แหละน่าจะใช่แหละ แล้ว แล้ว
ไอเนี่ย
เนี่ยเห็นป่ะมันผมสั้นเนี่ยเห็นป่ะ
ต้อมแตก
เออ
<chuckles> เออใช่ใช่
สั้น แต่ดูชุดดิ โอ้
แตก
กระซิบข้างหูด้วย
<chuckles> ผมนี่คือเป๊ะทุกอย่าง
มันไม่ใช่แค่ผมนะเว้ยผมว่า
ใคร
โมเดลอะ
ใครเคยคอสเอลี่นี่คือสบายเลยเอาวิกใส่ได้เลยต่อ <chuckles> ฉากเนี่ย
แต่มันแบบ แล้วเราเราสู้กับวีรชน ดูทรงเนี่ยอันเนี้ยเราใช่ใช่เราไม่ไม่ใช่เราสู้กับเขานะหมายความว่าเราสู้ร่วมกับเขาอะ
เหรอ พูดด้วยกัน
เออสู้ด้วยกันเนี่ยดูดูช็อต ดูช็อตเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวดิ
พูดเลย
เนี่ยดูดิเห็นปะมันสู้กันพร้อมกัน แต่เควินไอ้เหี้ยแม่งแบบเปิดมามึงโชว์กล้ามอกเลยเหี้ยแม่ง
ไม่ ไม่มี ไม่ไม่มีนั่นด้วย
อืมแต่ผมชอบตรงที่นี่นะเขาไม่ได้แบบ
หัวนม
อ่าซ้ำ pattern เดิมอะเช่นแบบงูก็งูแต่แต่ยังมีพาโดยังมียังมียังมี
มีสามตัวที่ดูชัดอะ
เออชัดชัด อันนี้อันนี้ ดูดิอันนี้เขามาปกป้องเรานะอันนี้อันนี้ดูทรงแล้วแบบเนี่ย
ใช่
เนี่ย
มังกร
ทำไมเอาตรงว่าทำไมผมรู้สึกแพทนี้มันเรือเยอะจังวะ
<chuckles>
คุณเข้าใจคำว่าเรือเยอะปะหนึ่งเลยหนึ่งคู่แล้วไอสัตว์
ใช่
สอง
เอลี่
เอลี่ สอง สองแล้วนะ แล้วใครอีก
เอวินี่นับไหมที่แบบซับซ้อนอะ
ไม่รู้ว่ะคือผมไม่รู้ว่ามัน
ไอเนี่ย จริงๆมันมีอีกเรือ จำจำรูป
แต่เนี่ย
แอล ซี ได้ไหม
แต่เนี่ยคือทรงแม่งแบบพาโดอ่ะพาโดเลยอ่ะ
ใช่
พาโดเลยจริงๆอะนะ
หูหูแมวมันไม่มีใครแล้วอะที่นึกออกในมีมีเหรียญอีกแค่ผมสังเกตมีเหรียญอีก
อืมอันนี้น้อง อืม ใช่มีเหรียญอีกเหรียญแล้วดูเหรียญเป็น infinity ก็นี่ไงเป็นดาวเขาอะ
ใช่ใช่
โอเปเรียส อันนี้ feel แบบ อันนี้ผมอาจจะคิดไปเองนะมันให้ feel แบบอโพเนียปะ
ใช่ไอไอ
เออ
ไอพวก summon ข้างๆเนี่ยเหมือนไอพวกบอสก่อนอะโฟเนีย
เออแล้วก็ อันเนี้ยผมว่ามันข่าวปาดปะน่าจะเป็นข่าวปาดปะถ้า ถ้าตีบทอะ
ไม่รู้
ไม่รู้อันนี้เดาไม่ออกแต่มันมันถ้าพูดถึงแบบทรงอะมันแต่ข่าวปาดผมก็สีนี้นะ
ใช่ ใช่สีมันออกในพวก เอ็ม ซี ชายอะ
เออ ไม่แน่ไม่แน่ต้องดูนักพากย์ถ้าถ้านักพากย์ใช่เนี่ยแม่งแน่แหละข่าวปาด
นักพากย์มันประกาศเปล่าวะ
ประกาศยัง
ญี่ปุ่นน่าจะประกาศมั้ง
ลองลองดู เนี่ยดูดิคือแบบมันเดือดมากเลยนะ แล้ว
เพราะญี่ปุ่นเวลาปล่อยดิฟอะไรออกมามันจะประกาศนักพากย์เลย
แล้ว แล้วแล้วที่เราเห็นเนี่ยที่เราเห็นเนี่ย มันคือในเนื้อเรื่องแบบ
ไอไอช็อตเนี้ยขนลุกช็อตเนี้ยขนลุกมาก
เออ แล้วแล้วที่เราเห็นนะสังเกตปะมันคือแบบ มันคือนี่เลยนะมันคือในเนื้อเรื่องที่เราจะได้เล่นน่ะ ทั้งหมดอ่ะ
ใช่ใช่
ไม่ไม่ใช่แบบว่าเป็นเฟสเฟสนะแต่คือแบบมันเหมือนกับว่า เนื้อเรื่องที่เราได้เจอทั้งหมดอ่ะแล้วมันขนาดนี้อ่ะ
แพด
แต่ผมว่า
แปดแพดอะ
โอ้คุณคิดสภาพดิ
เขาประกาศอะแปดแพดอะแปดแพดอะ
คุณคุณจำ moment ของไอ้นี่ได้ปะพีนาโคนี่ที่แบบสู้บอสแล้วโรบินแม่งร้องเพลงอ่ะ
อ๋อใช่ใช่
แล้วถ้าเจอ yoasobi อ่ะตอนสู้บอสอ่ะ
น่าเป็นเพลงเพลงใหม่อะ เออ
แต่โยแต่มันต้องเป็นเพลงประกอบในในในฉากแน่ๆอ่ะ น่าน่าจะเป็นเพลงประกอบในฉากที่เราได้พลังแน่ๆตอนโยโซ yoasobi ร้องเนี่ย
อาจจะ
แล้วต้องเป็นท่อนฮุกด้วยเออต้องเป็นท่อนฮุกด้วย
อาจเป็นตอนได้พลังก็ได้ ตื้อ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 
เออ เนี่ยใช่อันนี้อันนี้มาวิเคราะห์แบบเฟรมต่อเฟรมเลยนะ เราเราพลาดอะไรอีกไหมเนี่ยเนี่ยคู่หนึ่งแล้วแต่แต่สำหรับเราอะ
พูดทุกคน
ไม่รู้ดิคือแบบ
เอานี่ไงประกาศนักพากย์ด้วย
เป็นไงเป็นไงดูดิ
เอ่อแป๊บนึงผมเอาไป search Google ก่อนว่าชื่ออะไร
โอ้โหยังผมผมมือชาไปหมดเลยวะ ไม่ใช่ แต่ไอพวกนี้ใครวะ
โยเฮอาซากามิ
ไอ้พวกนี้มันไอ้พวกนี้มันใครอ่ะไอ้พวกใส่ฮูดที่สู้กับพวกวีรชนอ่ะ
ไม่คุ้นเลย นั่นเป็นตัวใหม่
นั่นเป็นศัตรูใหม่เนาะศัตรูของศัตรูของผาดทรงจำเหรอ
น่าจะใช่ ไม่คุ้นเลยนะภาค ไม่เดีย
ไม่คุณแปลว่าไม่น่าใช่เนาะ
เอ๊ะ แต่ แต่มี พี่ Adenssey อาจจะรู้จัก เพราะว่ามันเคยพากย์กันดั้มด้วย
อ๋อ
โมบิลสูทกันดั้ม ชื่ออะไรอะ G U E L
โหเฮียพูดไป <laughs> คงจะนึกออกแล้ว ตัวตัวใหม่
ข้างหน้าหัวชมพู ข้างหลังหัวออกดำๆม่วง
แต่ผมว่าแพทเนี้ย
ๆ ไม่รู้จัก
ผมผมว่ามัน balance ได้ดีนะ balance ระหว่างแบบกลุ่มกลุ่มแฟนแฟนคลับกลุ่มผู้หญิงกับแฟนคลับกลุ่มผู้ชายอ่ะ
บทเหรอ อ๋อ ใช่ใช่ใช่
ผู้ชายมันก็หล่อเหี้ยๆเลย <laughs> หล่อแบบหล่อขาดใจอ่ะผู้หญิงแม่งก็แบบโหสวยบาดใจมีคู่ให้ด้วยเอาง่ายๆ
จริง
patch เนี่ยมันเหมือน patch ที่มันมันมีเรือเยอะอะผมว่านะ
มาก
คุณไม่ถ้าถ้าถ้าผมอาจจะพูดผิดก็ได้แต่คุณดูอ่ะแล้วมันเป็นอย่างที่ผมพูดจริงเลยว่า patch เนี่ยมันสร้างเรือเยอะมาก
มาก
อาจจะผิดก็ได้เฮ้ยดูดูนี่นี่โอ้ฉากนี้เลย
ไอ้เดะ ไอ้ ผมคิดเองไหมว่าใครมีนา
ไม่ไม่ไม่ขายไม่ขายมีมีนาจะอีกอีกทรงหนึ่ง
เหรอ
ไม่ใช่หรอกมันไม่น่าไม่น่าเกี่ยวกันอันนี้เขาเป็นเอลดูหัวนะเอลเนี่ย
แต่ไม่น่าใช่แล้ว เพราะ
แล้วกระโดดโดดมาช่วยเอางี้ผมจะค่อยๆสโลว์เลยเฮียแม่ง
ชื่ออะไรแคตตอไลท์
<laughs> ลดความเร็ว
เรือไว
เอาสักศูนย์จุดห้าโหยไม่เพลงไม่ไม่พออีกไม่เอาไม่เป็นไรไม่ <laughs> เนี่ยเขาก็ปกป้องเราดันหึง
มาหมดอะ
อ๋ออันนี้คือแบบว่าแก๊งรถไฟเหรอมีเวลอะไรว่าซี
แต่ รู้ไหมใครหายใน เอ็ม วี นี้
มีอ๋อ
แบ็กสวอน
เบสวอนซันเดย์มีปะ
มีช็อตช็อตเมื่อกี้เลย คนแรกเลย คนแรกก่อนเวลอีก
อ๋อใช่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 เออใช่
เห็นไหม
ใช่ใช่เออแม่ง
เห็นไหม
หายจริงหายจริงแปลแปลว่าซันเดย์นี่มาจริงจังเหรอวะมามารถไฟเราจริงจังเลยใช่ปะ
แบ็กสวอนหาย น่ะมาดาวใหม่เลยนะ
จนเขาบอกจนกว่าเขาบอกว่าจนกว่าจะแบบจะเจอเป้าหมายเขาอะน่าจะเป็นสมาชิกใหม่เลยแต่ผมที่ผมมั่นใจอะมันเหมือนกับคุณคุณจำ
เออ ยาวอะ
feel พี่เมย์ได้ปะที่อ่า ให้ให้ให้ตีอันนี้อันนี้อาจจะมั่วก็ได้นะอาจจะไม่ใช่นะผมขอตีแบบเดาไว้ก่อน มันเหมือนกับว่า เอฟ ซี กับเรากับพี่เมย์เนี่ยมันจะมีความคล้ายกันตรงที่แบบเราจะต้องแบบไป อารมณ์เหมือนถ้าเป็นพี่เมย์นี่ก็คือเหมือนกับไปรู้ความจริงอะไรสักอย่างใช่ปะ
ใช่ใช่
เอ็ม ซี เรามันจะ feel นี้เปล่าเพราะว่ามันเหมือนแบบผมยังคาใจว่าทำไมเควินกับ เอ็ม ซี เรามันภาพซ้อนกันนะ
นั่น
มันต้องมีอะไรสักอย่าง เนี่ยเอลี่เนี่ย
เออใช่เนี่ยดูไงก็ใช่
อืม
เฮ้ย พี่เดซี่
ฮะ
ชุดไม่น่าแจกฟรีด้วย
แจกฟรีเหรอ
ใช่
เช็ด แล้วใส่แบบผ่านอะไรน้ำแข็ง
อนุรักษ์เท่านั้นเท่านั้น
อนุรักษ์นั่นนั้นแม่ง ได้ฟรีเหมือนได้ไม่ได้อะ <laughs> แล้วแล้วถ้าผมอยากใส่ผมก็ต้องไม่ได้เล่นทีมนายพลป่ะ
ใช่
เหี้ยแม่ง แต่แต่มันต้องมีอะไรกับ
เราไปเล่น นั่น
ผมว่านะมันต้องมีอะไรเกี่ยวกับมีนา
มีละ
แน่ๆเพราะว่าหนึ่งเลยความทรงจำ
เนี่ย เสียงเป็นน้ำแข็งอะ
อืม
ถ้าฟังอะ
เพราะว่า
ฟังดีๆจะเป็นเสียงน้ำแข็ง
รู้รู้แต่มันไอ้นี่ไงจำจำเนื้อเรื่องไอ้นี่ไหม ไอ้ตอนที่มีนามันแบบพยายามรื้อฟื้นความทรงจำแล้ว
ตอนไหน
Memo Keeper มันแบบมามาขวางอ่ะเออไม่ใช่ใช่มามาผู้ชวนอะ
ผู้สวนน่ะ อ๋อใช่ใช่
อย่างนั้นเหมือนกันมันก็เลยคิดว่าแบบหรือว่ามันจะเกี่ยวข้องกับการตามหาความทรงจำอีกหรือเปล่า เนี่ยดูรถไฟแล้ว TheHerta ก็แบบ ก็ TheHerta ก็น่าจะ น่าก็น่าจะได้เจอเพราะว่าเป้าหมาย
มีบท
เออ
อยู่แล้วอะดูทรงแล้ว แต่แบ็คสวอนไหนแบ็คสวอน
แบ็กสวอนไม่มี แล้วแบ็กสวอนแบบ ไม่มีบทเลยเปล่าวะแต่แบ็กสวอนมันเป็นคนเสนอให้มาเองเลยนะเว้ย
ใช่มันต้องมีบทอยู่แล้วอะตามหลักอะ
อืม
ไม่งั้นเราจะมาไงเราจะมาถูกได้ไง
แต่แบบชื่นชมจริงว่า
เนี่ยโคตรเท่อะ
นี่ไงอันนี้แบบเต็มๆนะ
เนี่ยแคนชื่ออะไรแคทแคทโตลิสแคทโตไลท์อะไรไม่รู้ไม่รู้อ่านไง
เป็นผีเสื้อด้วยนะ feel แบบผีเสื้อ เอาตรงนะคือผมชอบตรงที่แบบว่ามันไม่ได้แบบยึดสิบสามวีรชนมาเป๊ะอะไม่ใช่อะแต่มันนี่คือแบบ
บางคน
มันเป็นเออมันเป็นบางคนเควิน <laughs> แต่เขาป้านี่ไม่แน่ใจแต่สีผมมาใช่ มีพาโด
ที่ชัดก็สามสามคนนะชัด
เออสามคนอะชัดแน่ๆอะ ใช่
คนปิดตาก็ไม่รู้ไม่ใช่ไหม
คือคือ และถ้าเกี่ยวกับน้องมีนาเนี่ยมันจะมันจะไอ้นี่ด้วยนะ มันเกี่ยวกับน้องมีนาเนี่ยในความหมายผมคือน้องมีนาอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับดาวเนี่ยแต่เกี่ยวกับน้องมีนาในหมายความว่าดาวเนี่ยอาจจะมีอะไรที่ช่วยให้จำได้
ใช่
แต่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับไอ้นี่อาจดาวนี้หรอก หรืออาจจะเกี่ยวอันนี้ก็ไม่รู้อันนี้ก็พูดไปก่อนเพราะว่านี่อันนี้พูดก่อนเกมออกนะนี่คือเดา แต่ยอมรับเลยว่าแม่ง โอ้โหช็อตเนี้ย แล้วแล้วครูสังเกตนะ ไม่มี เอ็ม ซี อยู่ในในซีนด้วย แล้วเขาเน้น อ๋อ มันต้องมันต้องอยู่แล้วนะ เพราะว่ารอบที่แล้วผู้ เอ็ม ซี ชาย
ใช่ใช่
อันนี้ เอ็ม ซี หญิง ผมมันจะสาบงี้เหรอ หรือว่าหรือเอาตามบริบท
ปกติก็สลับกัน
อืม
ตอนนี้คือ เอ็ม วี พอๆกัน ที่สลับกัน
ใช่
แล้วก่อนก็ไวไนท์ผู้ชายไงอันนี้เป็นผู้หญิงแทน
อืม เนี่ย อันนี้อันนี้ชัดชัดเจนเลย
น่าจะเกี่ยว
อันนี้คือแบบใครอยากเห็น อันนี้น้องน้องเนี่ยน้องหัวส้มมีสามคนเนี่ย มาอยู่ตรงนี้คน
เสนา
เควิน อืม อันเนี้ย อันเนี้ย อันเนี้ยไม่รู้ว่าจะให้ feel แบบอันนี้ปะ
อันนี้ไง
จะให้ feel แบบคอสมา
อันนี้คนไหนนะ อ๋อคนที่ปิดตาข้างหนึ่งปะ
ใช่ใช่ ผมตอน
หรือว่าคนที่อยู่ในน้ำ
ตอนตอนแรก
มีสองคนอะ
ไม่ไม่ไอที่แบบปิดตาข้างหนึ่งอ่ะ กับน้องอ่า twintail ผมชมพูอ่ะ ผมคิดว่า
บาบาร่านะ
เออสองคนเนี้ยน่าจะสนิทกัน เพราะว่ามันโผล่ในฉากเดียวกัน
ไม่จัดเมื่อกี้ไง
เออ นี่นี่นี่ไหนวะ นี่นี่นี่เนี่ย เนี่ย อันนี้เดารัวเลยนะ
เห็นไหมดู ดูทางขวาได้ดูไงก็บาบาร่า
บาบาร่าก็จริงแต่แต่ถ้าพูดแบบ อ่า ถ้าพูดถึงแบบความเปรียบเทียบเหมือนมันเหมือนกิซิโอกับคอสมา
อ๋อ
แล้วคอสมาผมแม่งสีนี้ด้วยนะ แต่แต่คอสมาจะเขียวกว่า
เหรอ
อันนี้จะจะมาโทนซูหน่อย ตอนแรกผมนึกว่าซู หรือว่ามันซูอะไม่รู้อะ
อาจจะเป็น เอาซูมารวมคอสมาก็ได้
เออ ซูรวมคอสมาเออประมาณนั้น แล้วดูสีตา คือมัน เอาแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งคือแบบว่าแผ่นนี้สีสันเยอะมากเลย ม่วง
อืม
แดงคือทีมทีมตัวละครอะ
ใช่
ม่วงแดงเนี่ยเนี่ยนะ ม่วงแดงเหลือง
ม่วง
ม่วงแดงเหลือง อันนี้เขียวชมพู ส้ม
ใช่ครับ
ขาวแบบชัดเจน น่าสนใจมาก สวยแล้วสวยทุกคนเลยอะ
สวยออกแบบดีมากอะแต่
เออ อ่ะแล้วฉากนี้ ทุกคนล้มหมดเลยไหมนะ อันนี้ถ้าดู
ใช่ใช่น่าจะสู้อะไรอย่าง
อืม แล้ว
แล้วเราก็ได้พลังเปล่า
ใช่ใช่นี่ไงนี่ไงผมถึงบอกไงว่าฉากเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเราน้องก็วิ่งมา
ก็ฮีโร่อะ
เนี่ย เนี่ย
ปึ้ง
อืม โอ้แล้วทีเหนือเอินใดอะ
เอลี่เอลี่มาให้พลังเปล่า <laughs> ช็อตเนี้ย
เอลี่เหมือนเหมือนไม่ได้มาให้พลังเหมือนมาพูด ผมว่าต้องพูดอะไรสักอย่าง
เอ้ย
หรือเปล่า
ช็อตนี้ผมเลยละผมผมแล้วพูดอะไร
พูดอะไร
แห่หัวครับพี่
ชี้ <laughs> ผมว่ามันเกรียนไปนะ คือแบบเนื้อเรื่องนี่ตกเลยอะตกเลยอะ <laughs> จริง อืมแต่เป็นเอลี่ในชุดแบบ ในในนั่นแหละใน trailer ในใน
อะไรไม่รู้
ทู ดี แต่นี่เราเห็นเป็น ทรี ดี แล้ว โหต้องต้องญี่ปุ่นเท่านั้นว่ะ ถ้าเล่นแบบบทเนี้ยไม่ต้องญี่ปุ่นจริงๆว่ะ
ใช่
คือใคร
ถ้าคนเล่นจีนก็ได้นะ ถ้าคนเล่นจีนฮองไกก็ได้
เออ เออ คนเล่นจีนก็ได้อะ
คนเดียวกัน
คือแบบว่าแต่แต่ของแบบแต่ญี่ปุ่นนี่จะมีความอาร่าอาร่าบวกน่ารัก
จีนญี่ปุ่นเท่านั้นน่ะ
แต่ถ้าเป็นจีนจะแนวแนวแบบว่าสาวน้อย น่าสนใจน่าสนใจแพทเนี้ยแล้วแบบ แล้วที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยก็ก็อย่าลืมว่ามันก็คือแบบเนื้อเรื่องเมื่อเมื่อตอนต้นแพทเลย ที่เราจะได้เล่นนะ ผมผมเลยคิดว่าแบบจะทำทำอยู่จะทำได้ขนาดนี้เลยเหรอวะที่แบบคุณดูดิ แต่ละอย่างมันน่าจะเป็น cutscene ในเกมอะ แล้วเยอะมากเลยนะ
แต่อิง อิงได้ไม่หมดหรอก
อิงได้ไม่หมดเหมือนเหมือนไอ้นี่ไง
อิงได้แค่บางอัน
เหมือนไวไนท์ไงไวไวไนท์นี่
ใช่ โอ้ จำได้ไหมล่ะ
ยิงอิงได้ไม่หมด แต่แต่มันก็
ส่วนใหญ่
คือมันไม่ใช่ มันไม่ใช่เป๊ะเข้าใจไหมคืออย่างอาเชลอนฟาดดาบอะไม่มีนะ แต่แต่คือในเนื้อเรื่องอะมันจะเป็นเหมือนสู้กันตรงๆเลย
สู้กับแซม
เออ แต่คือมันน่าจะเป็นเหตุการณ์ตามนี้แหละ แต่ไม่ใช่แบบเหมือนแคปมาวาง ไม่ใช่ น่าจะเป็นแบบ
ใช่
บริบทนั้น แต่ผมถ้าแต่ถ้าแน่ใจนะ ถ้าแน่ใจคือผมว่าซีนเนี้ยน่าจะอยู่ใน cutscene แน่ๆ ซีนเนี้ย เนี่ย มันเหมือนเป็นซีนที่ได้พลัง
อันเนี้ยน่าใช่
อืม ก็ประมาณนี้
อันนี้น่าจะตัดไปอีกฉากผมว่า
อืม โหแบบ
มีลงอะไรใหม่ไหม
โอเคกลับมา อิม